ครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาหาช่างนัดนะครับ มาเอารถมาเช็คนะครับ เดี๋ยวมีนกต่อเปิดแบงนี่ครับแกเทสไว้ข้างอู่นี่ครับช่างนัดนะช่างนัดสวัสดีครับผมช่วงนี้เล่นนกหัวจุกอย่างเดียว นกเขาก็พอมีติดๆนะครับ เดี๋ยวลูกน้องแกเอาลงมาแล้วครับผม นี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวไปจดคุยดูตัวนี้เป็น2กุกเนาะ
สองกุกครับ
2 กุกคารมดีเลยเนาะ นี่นะครับคารมดี นิ่งๆนะครับ ตัวนี้เล่นสายไฟได้เนาะ
เล่นได้หมดครับ
เล่นได้หมดสายไฟต้นไม้นี่ครับนิ่งๆ
ไฟ นิ่งแล้วนิ่งแล้วครับนก
นกกี่ปี
โอ้
4-5 ปี
4-5 ปีแล้วครับเนี่ย
เฉลยหลักเกือบ 200 เดี๋ยวเอาไปเทียบคู่กับ
ใช่ ต่อหลายมือครับ
ต่อดิน
เปลี่ยนกัน
อีกตัวหนึ่งตัวอ่างไม่ค่อยได้จับมามันก็เลย
ใช่
drop ลงนกอ่ะมันถ่ายขนด้วยหรือเปล่าอ่าง 357เดี๋ยวเอาจดคูเลยครับเอาจดคูเลยนี่ครับเดี๋ยวให้
ใช่แล้ว
ช่างเอาจดคูให้ชมนะครับเป็นนกเสียงกลางนะครับกลางปีนนะครับตัวนี้ผมนั่งฟังอยู่ บางทีอาจจะมีหนึ่งขึ้นต้นคำแรกปกตินะครับเป็นของป่าร้อยนี่ครับดูครับจวดจวด ตัวนี้ ตัวนู้นต่อดินนะครับต่อดินนี่เหลือไว้อย่างละตัวสองตัว <laughs> เล่นนกหัวจุกนี่ครับเดี๋ยวเอาแขวนไว้ตรงนี้เดี๋ยวมันจะปล่อยคารมโชว์ไหมพี่นัท
นั่นมีอยู่นี่เราพาดไว้นี่ก็ได้
เดี๋ยวดูครับดูครับมัน
สวยครับสวย
นิ่ง เปลี่ยนหน้าไหลเปลี่ยน
สบายเลยครับ
ตัวนี้เล่นสายไฟต้นไม้ได้นะครับ นี่นะครับเก่าๆเช็คไว้เมื่อกี้เอายองพุ่มไว้เนาะมันก็ขาด
ไปเดี๋ยวขึ้นสายไฟนี่เลย
เดี๋ยวเอาแขวนไว้ตรงนี้เดี๋ยวมันปล่อยคารมครับเอาพาดราวไว้
อ้าว นี่ก็ได้
นี่ต้นไม้นี่กันไหน
ครับเนี่ย น็อตก็ได้นั่งนู่นพอดีเอาเนี่ยขึ้นง่ามนี่ก็ได้ขึ้นง่าม
ตัวนี้ ก็นกต่อเนาะแต่มันตีเป็นต่อเก่าไปตัวนี้อ่างกี่คำนะช่าง
อ่างที่อ่าง357นะอยู่ตรงนี้
อ่าง 357มีหนุนอ่างไหม
ไม่ได้สังเกตสักทีนะครับเนี่ย
แต่นิ้วมันจะเกนิ้วกลางมันเกเนาะมันเหมือนมันติดอะไรหักแล้วมันเกเนาะ
นิดนึง นั่นแหละ
ก็บอกกันตรงๆนะครับนก นี่ครับตัวนี้แต่นิ่งดีแต่นกมันต้องไล่เด็ดอะไรใหม่หมดมันถ่ายขนอยู่ครับ
ไล่แดดไล่อาหารไล่ขนครับ
นี่ครับนี่ เนี่ยครับนิ้วมันเกนิ้วขวา นิ้วกลางมันเกนะครับ แต่เป็นนกอ่างกี่กุกนะช่าง
อันนี้1กุกครับ
หนึ่งกุกคารมดีไหมตัวนี้
คารมใช้ได้
นกกี่ปีครับตัวนี้
อันนี้นกประมาณ4 ปีครับ
4 ปีเฉลย กี่ตัวครับรวม
อันนี้จะเลยน่าประมาณ10 กว่าครับไม่ค่อยได้ออก
ๆอ๋อเป็นนกดาวรุ่งนก
ดาวรุ่งเดี๋ยวเราเล่นตัวนี้เป็นหลักเลย
นู่นครับตัวต่อ
นกมันไม่ค่อยได้ออกมาเจอแดดกันเพิ่งมาวันนี้เลยมาทำความสะอาด
<laughs> แต่นกเล่นดีตัวนี้เล่นดี นี่ครับมีชื่อไหมตัวนี้
โอ้ไม่เคยเรียกชื่อเลยเรียกเจ้าสองกุ๊กครับ
นี่นะครับ เจ้าสองกุ๊ก สองกุกเดี๋ยวก็ลงปีกใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวดูอาการมา
พร้อมปะทะ
พร้อมปะทะ เนี่ยครับเก่าๆนะครับ เดี๋ยวคารมนี่มีเรียกคำคูคำแต่
โอ้มีออก
ไม่มีอ่างเนาะ
ปล่อยได้ไม่มีอ้าง
แต่ไม่มีอ่างเนี่ยครับ มา
เล้านกดีเล้านกดี
ช่างนัดว่าห่วงๆอยู่เอานกต่อไปเลยไหมว่างั้น <laughs> ช่วงนี้จะเล่นแต่นกหัวจุกเนาะเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ก็จะไปแข่งนกประจำแล้วครับ
เล่นนกหัวจุกครับ ใช่
เพราะว่าปลดล็อกกันแล้วก็นั่นเนาะนี่ครับเจ้าสองกุกนะครับ โยนเพราะนะครับตัวนี้เป็นนกเสียงกลางเป็นปีเนาะกลางหองเนาะเท่าที่ฟัง
ใช่ ฟังสบายฟังสบายต่อได้คุ้น
โอ้นานแล้วเนาะไม่ได้มาแบ่งนกกัน
โห
ช่างนะก็ไม่ได้ค่อยได้จับ
ปีเลย
<laughs> นี่ครับเอารอชมใครสนใจนกต่ออาชีพเนาะเล่นต้นไม้สายไฟได้นะครับ
สบาย
สบายนะครับตัวนี้ นกเสียงควงดีจังเนาะ
อ่อยเก่งเดี๋ยวเรียกเดี๋ยว
มีอ่อยมีหนักมีเบามีเรียกมีคู
ใช่
เป็นนกคารมอ่ะเนาะพูดกันเนี่ย
พัดลม
โอ้ปีกมันชิดตึกนกตูดเหลืองๆนกแดงๆอย่างเงี้ยเล่นอึด
อ่า นกเหนียวนกเหนียวเหรอ
เล่นเหนียวๆเล่นได้ทั้งวัน
เหนียวเหนียวได้ น่ามาแล้ว
เนี่ย ลง
นี่
เดี๋ยวกันเลย เล่นได้
อ่า
เรียกแก้คูเนาะ
ทีก็ไม่อยากแบ่งแล้วไม่มีจะต่อแล้ว
ไม่มีจะต่อแล้วนะครับแต่อดใจไม่ได้นะของ
เดี๋ยว เดี๋ยวเหลือนกดินเนี่ยพอได้ใส่ปะเนี่ยแล้วนี่
อันนี้
ปล่อยเก่งอะไรเก่งไปลองดูเลย เดี๋ยว
ช่างนัดรับประกันเลย
ถ้าจะไม่รับคลิปก็ให้หลานเอาขึ้นนี่ก็ได้
ช่างนัดรับประกันเลยนะครับตัวนี้ เนี่ยโอ้ย เนี่ยครับเรียกครูเลยนะครับเจ้าสองกุกใครสนใจนกต่ออาชีพนะครับทักมาโทรมานะครับ ผมเอารถมาเช็คนะครับแกไม่ได้จะแบ่งให้นะครับถามแบ่งเอา เห็นเราเข้าตานะครับเป็นนกสองกุก 99% นะครับผมนานจะมี1มาทีนะครับจะขึ้นคำแรกอะครับ เนี่ยครับเรียกใส่กันนกดินแล้วนะครับ ลงปีกแล้วนะครับ เนี่ยครับ เรียกคู่ นกต่ออาชีพนะครับเล่นต้นไม้สายไฟได้นะครับ ดูครับ เนี่ยครับ เรียกคำคู่คำ เนี่ยครับขัดหนุน เนี่ยครับ เอาละครับเจ้าดาวรุ่งนะครับ นู่นครับตัวนู้นก็เอานะครับเดี๋ยวต้องไปไล่ครับตัวนู้นนกอ่างหลายคำนะครับ นี่เดี๋ยวดูตัวจวดก่อนนะครับ เนี่ยครับ คารมดีนะครับถ้านกป่าเข้านี่ยิ่งกว่านี้นะครับ เนี่ยครับลงปีกแล้วครับ เฉลยเกือบ200นะครับนก4 ปีกว่า เนี่ยครับเอาละเริ่มเอาละ นกมันอับครับตัวนู้น เนี่ยครับ ขนาดพะเนียดใบเล็กๆมันยังรักษาหางมันดีอยู่นะครับนก เป็นนกตัวใหญ่พอสมควรนะครับอกใหญ่ๆตุ่นเหลืองๆนะครับจะเล่นอึดนะเนี่ยครับเรียกคู่ เริ่มปักแล้วครับ เนี่ยครับ เห็นกันเลยเอาของดีครับใครอยากได้นะครับรีบโทรมาเลยนะครับ เนี่ยครับ เศร้าไม่ทันสุดนะครับตัวนี้ ให้แกเอาลงมาจากพุ่มนู้นครับผม แกเอาขึ้นไว้นะครับ เนี่ยครับ
มีเสน่ห์มันมีหนักมีเบา
ช่างนัดบอกว่าสุดยอดคารมแล้วตัวนี้
มันเป็นนกหมัน
<laughs> นกหมานนะครับ
หนัก
เก่งด้วย
มีกระแทก
เล่น ไม่งอแงเนาะ เล่นได้ทั้งวันทั้งวันไหมช่างนัด
เหนียวเหนียวเลย
เหนียวเหนียวเลยแย่ขึ้นไปนี่ไม่มีว่าจะลีลามากเนาะ
โอ้ไม่มีลาหรอกแค่แบกใส่หลังก็ร้องแล้ว
เศร้าไม่ทันสุด มาลงปีกดีจังนะ
เหนียวเหนียวยาว
ดูขนาดนกดินยังกระวนกระวายอะคิดดู
นั่นแหละแล้วตัวเองนิ่งด้วยนะเวลานกเข้าอ่ะ
มันไม่ได้ว่าลนเนาะ
ได้อันนี้มันเห็นกัน มันอยู่ด้วยกันบ่อยนี่มันได้ยินนกป่านี่
ถ้ายิงนกป่ายิ่งเรียกครูเนาะ เจ้าสองกุ๊กนะครับ เสียดายไม่มีอ่างเนาะ <laughs> ไออ่างก็เริ่มเอาแล้วเมื่อกี้เรียก 2-3 คำแล้ว เนี่ยครับเอาใครสนใจนะครับตัวนี้นี่เรียกคำคู่คำขัดหนุนครบเรื่องเลยเนาะ
ตามคลิปเลยครับ
ตามที่เห็นนี่แหละเนาะ ใครอยากได้นกดีๆนะครับค่ายนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์ กะว่าจะไม่แบ่งใช่ไหมตัวนี้ไม่มีนกเล่น <laughs> ไม่เป็นไรเอานกดินใส่พะเนียดเอา
เหลืออยู่ แค่สองตัวแล้ว นั่นแหละครับคงได้เท่านี้แหละตอนนี้
คือนกมันไม่ได้เล่นสายไฟได้ทุกตัวเนาะนกป่าเนาะมันก็อยู่ที่การฝึกด้วยแต่
ใช่ ใช่นี่ป่าร้อยนะครับ
ช่างบ้านช่างอยู่ในเมืองมันก็เกาะ
มันบังคับเราให้เราเล่นสายไฟมันก็เลยเป็น
ฝึกสาย บังคับ มัน เลยเล่นได้หมดนะครับสายเมืองใครอยากได้เนาะก็เล่นได้สบายแล้วนกมันนิ่งดี
ใครก็ได้ อันนี้ลูกน้องที่ถือมานี่ก็เพิ่งเจอมันวันแรกนะเนี่ย
ดูครับดูครับมันเรียก ป่าร้อยนะครับ คารมป่ามันก็จะไปเรื่อยๆของมันมันไม่ถี่เหมือนลูกผสมเนาะพี่นัทเนาะ เราต้องบอกกันนะครับนกอ่ะ ไปยังไงมันต้องปรับตัวจะเจ้าของใหม่สักแป๊บหนึ่งอยู่แล้วครับนกต่อ นี่ครับ เดี๋ยวให้ช่างนัดเอาลงมาเดี๋ยวเอาไปเทียบไปอ่างดูเพื่อมันจวดโชว์แต่ตัวนี้เดี๋ยวจัดไปให้ FC ครับผมเนี่ยดูครับกระดิกปีกตึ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 ก ได้ไหม
ใช่ สบาย
ไหนเดี๋ยวขอพี่นัทมาในร่มเลยมาในร่มอย่าดูลายมัน นี่นะครับ
ลายสวยครับเนี่ยผมอยู่นี่ยังมันห้าวจน
นี่นะครับเปลี่ยนเป็นนกหัวจุกแล้วนะ <laughs>
มันห้าวจนมันไม่สนใจเจ้าของแล้วครับเนี่ย
เล็บเริ่มสมบูรณ์ดีเนาะตัวนี้
ครับ
เดี๋ยวทางไหนดูตูดอู้ขามดีจังวะนกตัวนี้
คามดีปีกชิด มันไม่สนใจหรอก
สองกุก 99% เนาะ
ใช่
โยนสองแล้วโยนจังหวะดีด้วยที่ได้ยินนะ
ฟังเพราะฟังเพลินต่อมัน
อู้มันรักษาหางดีจังเนาะ
ใช่
ขนาดพะเนียดใบเล็กๆไม่ใหญ่มากมันก็ยัง
ใช่ครับมันเรียบร้อย
นี่ดูคามครับ เล็บสมบูรณ์ดีนะครับเล่นเอาเหอะตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวช่างนัดเอาไปเทียบคูไอ อ่างเกตั้งชื่อมาเลยอ่างเกนิ้วมันเกหน่อยหนึ่ง ตัวนี้นี่ใครเอาไปลากนี่เก่งเลยเนาะตัวนี้
ใช่ครับเพราะมัน นกกุกเดียวอ่างนี่มันคารมดีอยู่แล้ว
ไม่รู้จะคูเปล่านกมันอับอับ ไอ้นี่มันคุยแล้วไอ้สองอ่ะ มันเก่ง <laughs> ดูนะครับ ดูนิ่งดีจังเนาะนก
นิ่งครับนิ่ง
เล่นจนแบบว่าเจนอ่ะ
เล่นจนนิ่งแล้วใครแบกไปก็ได้ครับเนี่ย
ดูตูดมัน เนี่ยโดดใส่ด้วยนะคูไหมคู แต่อ่างเกมันเพิ่งย้ายออกมาไงพี่นัทมันไม่ค่อยได้ย้ายอ่ะนก
ใช่ มันอยู่บ้านนั้นบ่อย
เนี่ยครับไอ้นี่มัน เดี๋ยวก็คูเดี๋ยวก็คู เนี่ยเห็นไหม มันอยากคูอยู่อยากคูอยู่ เฮ้ยคูพี่นัทอยากคูอยู่ แต่ก็อยากฟังมันอ่าง สไตล์ไหนเนาะพี่นัทเนาะ <laughs> แต่อ่างนี่357เลยเนาะตัวนู้น
อืม ใช่
อ้าวไม่เป็นไรทำไมคูมันยังไม่อยากโชว์เนาะตัวเนี้ย
อืมคือ
ถ้าโชว์แล้วเดี๋ยวอดใจกันไม่ไหวอีกครับ FC <laughs> มันถ่ายขนเนี่ยพี่นัท
ใช่แล้วมันไทย
เนี่ยครับตัวนี้เดี๋ยวพี่นัทเอาขึ้นสายไฟให้ดูนะครับ ดูครับนี่นกยังเล่นได้ทุกรูปแบบอย่างนี้นะครับ ก็อยากฝึกทั้งต้นไม้พุ่มสายไฟเล่นได้หมดตัวนี้ เย่ขึ้นไป สาวสุดปุ๊บเอาปั๊บนะครับนี่ครับนกต่ออาชีพนะครับใครสนใจนะครับโทรมาด่วนได้เลยนะครับ พี่นัทไม่ต้องห่วง <laughs> ตัวนี้ไม่ต้องห่วง
โอ้ไม่ต้องห่วงอันนี้มันยังไม่ได้ไล่เยอะเฉยๆผมตัดขนแล้วก็พับไป
<laughs> เออแต่นก
เราเลี้ยงให้นกกระจุกด้วย
มันเก่งอ่ะคือจับตอนไหนมันเล่นได้เนาะ
ใครก็ได้
แล้วบางตัวมันเก่งเป็นปีเนาะนกอ่ะเนาะแปลกไหม
ใช่แต่นี่นิ่งนะครับ
ไอ้นี่คือมันเล่นได้
รับประกันเลยใครเอาไปก็เล่น
มัน เนี่ยครับเห็นเลย
แค่นกป่าไม่ค่อยมีอ๋อเห็นนกป่าแล้วมันเห็นนกป่าแล้ว
นะครับ นกป่านกป่า
นี่ฮะเปลี่ยนคารมไหมครับนี่
เนี่ยเห็นไหมเรียกครูเลยดู มันเห็นนกป่าเว้ย เรียกสับเลย เนี่ยเห็นไหม
นี่นะ
นกป่า นกป่ามาเว้ย เขาชวาหรือเขาใหญ่เขาใหญ่เขาใหญ่
เขาใหญ่เขาใหญ่
ดูมัน
ลูกช้าลูกเร็วมีครับ
ลูกอ่อยยิ่งดี <laughs> นกตัวนี้สายอ่อย
ลูกอ่อยเล้าดี
เห็นไหม ชอบคารมมันด้วยเนี่ย
อารมณ์ดีก็
ถ้านกป่าเข้ามาร่วมมันยิ่งกว่านี้
ยิ่งกว่านี้
อันนี้มันเรียกห่างๆ
แต่มันจะมีเสน่ห์เรียกอ่อยบ้างอะไรบ้างแต่ไม่เงียบ
นะ
ไม่มีเรียกไม่มีหลบหรอก
วงในดี
ใจดี
เนี่ยครับ ขัดนุ้นขัดนุ้น
มีเสน่ห์ เขาเหลืออยู่ตัวเดียวก็คัดไว้เต็มที่อากาศ
<laughs> ตัวหลักว่างั้นนะตัวหลักพะเนียดสายป่า
มีอยู่ตัวเดียวนั่นแหละ มีมาเลี้ยงนกเขาจุกได้เยอะเลย ใครเอาไปต่อบ่อยๆนี่โอ้โห
เนี่ย
สถานนี่ก็ร้องแล้ว
<laughs> ขันขามือ เนี่ยครับ โอ้นะครับมาได้ของดี ช่างนัดครับผมวันนี้ แกไม่อยากแบ่งนะครับ แต่ก็ของดีนะครับถ้าแบ่งไม่ดีไป FC ก็ไม่ติดนะครับผม นี่ครับแบ่งก็แบ่งดีๆไปเลยนะครับผมอันนี้เดี๋ยวมันต้องไล่นะครับตัวนี้นกตัวนี้ต้องไล่ นกมันถ่ายขนอยู่ จวดนะครับไม่ต้องห่วงตัวนี้เล่นต้นไม้สายไฟได้หมดนะครับต้นพุ่ม เนี่ยครับคารมนะครับ เจ้าสองกุกเนี่ยครับผมดูครับ เนี่ยครับไม่เอาอย่างนี้จะเอาไงครับนกต่อนะครับผม ใครที่ว่าอยากได้เล่นดีๆสายเมืองนะครับก็โทรมานะครับในกรุงเทพก็โทรมาได้นะครับผม ตัวนี้นกหมานแกนะครับนกหมานเล่นดีด้วยหมานด้วยนะครับคือนกมันเอานกเป็นนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับลงปีกเกี่ยวก็ลงปีกเรียกครับ ใครสนใจก็ทักมาโทรมาครับผมเจ้าสองกุก คารมนะครับ ยอดนกคารมอีกตัวนะครับ เนี่ยครับ คารมป่านะครับมันจะไปเรื่อยๆของมันอย่างนี้นะครับ จะไวก็ไม่ไวจะช้าก็ไม่ช้านะครับ เนี่ยครับเนี่ยเห็นไหม เดินวนไปคันไปนะครับ นกคือนกเกณฑ์จัดนะครับผม เนี่ยครับ เล่นได้ทั้งวันนะครับ เนี่ยครับผม เนี่ยครับผม อะ ของดีไม่โชว์เยอะครับใครไวก็โทรมาครับผม เล่น ต้นสายไฟพุ่ม นะครับ คลิปนี้ก็จะปิดคลิปไว้กับเจ้าสองกุกเพียงแค่นี้ครับใครสนใจก็โทรมานะครับผม นี่นะครับอ่างจวดแล้วนะครับ เสียง กลางนะครับ กุกเดียวเจ้าอ่างกีนะครับ อ่าง3 4 5 6 7นะครับนี่ยังไม่ได้ไล่แดดนะครับนกมาถ่ายขนอยู่ นกต่อดาวนกฝึกดาวรุ่งนะครับเฉลย10 กว่าตัวของช่างนะครับ นี่ครับมีเสียงให้ได้ชมกันนะครับ นี่ครับใครสนใจนะครับ เอาไปไล่แดดสักหน่อยนะครับจวดแน่นอนตัวนี้นะครับอายุดีด้วยนะครับนก อ่างนะครับนกอ่าง ตัวนี้มีหนุนอ่างนะครับตัวนี้คันลมนะครับ ใครสนใจก็ ทักมาโทรมาครับผมตัวนี้นะครับ